สวัสดีครับ เป้สุขอยู่บ้านเฮานะครับ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดเวียกหัวเช้าเฮาส้มคือเก่า <laughs> มื้อนี้มากับเพื่อนเนปาลครับ เฮาก็สิมาปรับพื้นที่ครับ ปกติเขาก็สิให้เฮามาปลูกส้มแล้วมื้อนี้ แต่เวลามันหลายครับ ก็เลยมันว่าง เพิ่นก็เลยไล่มาให้เคลียร์พื้นที่ เคลียร์ขี้ดินขี้ดอนไป ซ้ำมันกันแล้วเพิ่นว่า เอาครับ มาลุยกันเลยนี่แหละ งานเฮาลุยอย่างเดียว หนวดเขาก็บ่ได้โกน โอ้ รกรุงรัง
สวัสดีครับ 안녕하세요 여러분. 잘 지냈어요? 어때요? 이만.
ไปเลย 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 นี่ละงานเคลียร์ขี้ดินขี้ดอนไป ฮะ เบิ่งเอาโลดครับ ส้มซุมนี้กับส้มปลูกแล้วเด้อครับ แต่ว่าเพิ่นใส่ปุ๋ยแล้ว เบิ่งเอาโลด เขาเจ้าใส่ปุ๋ย เบิ่งส้ม ปุ๋ยเพิ่น พู้นนะ หว่านชะไปเลย เอาเคลียร์ขี้ดินถมบัดนี้ ปรับพื้นที่ไปพร้อมไปในตัว โอ้ย แม่นเบิดครับ ขาวยากพากอยู่หั่น ใส่อยู่นี่ประมาณ 50 สอบแล้ว โรงเรือนนี่ หมอนี่หมอซิ่งก็กำลังเก็บหินอยู่ <laughs> เคลียร์ไปเก็บหินไป
다른 사람 와요? 서로 사람.
उमेशु फात्य वायो आन वायो
อันบ่อันบ่อัน
आन पनि अनि।
นี่แหละครับงานประเทศเกาหลีเขาใส่หยังเฮ็ดเฮ็ดเบิดเด้ แมคโครก็มีเด้ครับปกติเอาแมคโครมาเคลียร์นี่แล้วแล้วแต่ว่าเขาบ่ใส่ครับเขาอยากใส่คนใส่ เขาอยากใส่คนเฮ็ด คันแมคโครเฮ็ดเขาย้านมันแล้วเร็วอยู่นี่ แมคโครน้อยเพิ่นก็มีเด้เอามาเคลียร์คราวเดียวแล้วมันแล้ว เอามาใส่คนเคลียร์นี่โอ้ยโดน หมอนี่ก็อยากย้ายงานแล้วครับนี่ อยากเปลี่ยนงานแล้ว ว่าได้เงินหน่อยเพิ่นว่า อยู่นี่ เออ มัน
안녕하세요. सिधै सन्चै हुनुहुन्छ? हामी अहिले
English, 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 English มา
English. Namaste all of you guys. Guys, today
Today หยัง today เออ
Today hard work. Mister 친구 Mister साथी खुली 태국 사람.
อ่า
I am Nepal 사람.
เออเนปาลซาลัม
Nepal.
คนเนปาลเออ
Nepal man.
เออเนปาลแม่น โฟร์แมนโฟร์แมนวะ
Four man.
อีกอย่างไรโฟร์แมนที่มาตรวจงานเนี่ยพอเห็นเขา
Very very hard work.
เอา อันใจ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย
Slowly slowly.
บ๊ายบาย
Bye bye. See you.
See you.
See you again.
Next week.
<laughs> Next week. See you next week.